สวัสดีครับ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ พบกันเช่นเคยนะครับกับห้องเรียนสุขศึกษานะครับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะครับสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนหน่วยที่ 3 นะครับ วันนี้ขึ้นหน่วยที่ 3 แล้วนะครับ เรื่องพฤติกรรมทางเพศของวัยรุ่นนะครับ สำหรับเรื่องนี้ก็จะเป็นการเรียนที่เกี่ยวกับ พฤติกรรมนะครับต่างๆนะครับของวัยรุ่นนะครับซึ่ง เป็นวัยที่เราเนี่ยกำลังจะเรียนรู้นะครับจาก วัยเด็กตอนนี้ก็จะเป็นวัยรุ่นแล้ว หลายๆคนก็มีการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายหลายๆอย่างใช่ไหมครับสำหรับวันนี้ก็จะมาเป็น เราก็จะมาเรียนการ เปลี่ยนแปลงนะครับพฤติกรรมทางเพศของวัยรุ่นว่า มีพฤติกรรมแบบไหนบ้างที่เกี่ยวกับวัยรุ่นนั่นเองนะครับ ตัวชี้วัดที่สำคัญในชั่วโมงนี้นะครับก็วิเคราะห์นะครับพฤติกรรม เสี่ยงที่อาจจะทำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์นะครับการติดเชื้อ เอดส์นะครับและ การตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรนะครับ เห็นไหมเรื่องนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากๆเลยใช่ไหมครับในวัยรุ่นเพราะว่าหลายๆคนนะครับอาจจะนะครับมีพี่นะครับ ในวัยใกล้เคียงกันนะครับซึ่งเป็นวัยรุ่นแล้วเราก็กำลังเรียนรู้นะครับหรืออยากรู้อะไรต่างๆเนี่ย ดังนั้นก็มาดูนะครับ skill ครูก็จะให้ skill ไปว่าวิธีการ ปฏิบัติตัวในการ รับมือนะครับในเรื่องนี้เราควรจะทำอย่างไร ไปดูกันครับ พฤติกรรมทางเพศของวัยรุ่นเนี่ยสิ่งที่เราต้องเรียนนะครับ สิ่งที่เราต้องเรียนก็คือพฤติกรรมที่อาจจะนำ พฤติกรรมเสี่ยงนะครับที่อาจจะนำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะครับ พฤติกรรมเสี่ยงที่อาจนำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์เนี่ยนักเรียนว่า มีพฤติกรรมไหนบ้างนะครับหรือมีเหตุการณ์ไหน ที่อาจจะทำให้เราเนี่ย ตกไปอยู่ในการที่จะเสี่ยงต่อการมีเพศสัมพันธ์ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ความหมายและความสำคัญนะครับ คือความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีในปัจจุบันเนี่ย และสภาพสังคมที่เปลี่ยนไปนะครับ ทำให้วัยรุ่นมีพฤติกรรมเสี่ยงนะครับ ที่นำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์เนี่ย และมีแนวโน้มนะครับของการมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกันเนี่ย มากขึ้นนะครับ ซึ่งก่อให้เกิดปัญหาสังคมตามมาเช่น การตั้งครรภ์ไม่พร้อม นะครับ ยุติการตั้งครรภ์ นะครับเพราะอะไรเพราะอายเพื่อนอายป้าข้างบ้าน นะครับ กลัวพ่อแม่จะรู้นะครับก็ไปยุติการตั้งครรภ์หรือการไปทำแท้งนะครับ อันตรายนะครับอันตรายมากนะครับอันตรายต่อชีวิตเรามาก นะครับ การเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เห็นไหมครับ ติดเชื้อ HIV หรือเชื้อเอดส์นะครับ เห็นไหม ปัญหาเหล่านี้นะครับมันไม่ใช่เรื่อง ล้อเล่นนะครับไม่ใช่เรื่องสนุกนะครับถ้ามันไม่ได้เกิดกับ ใคร นะครับ คนนั้นก็จะไม่รู้ว่า ปัญหาเนี่ยมันรุนแรงแค่ไหนนะครับดังนั้นเราต้อง ป้องกันตัวเองนะครับ แล้วสาเหตุ สิ่งที่กล่าวมาเนี่ยเกิดจากอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ พฤติกรรมเสี่ยงที่อาจนำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์นะครับ ข้อที่1เลยมีการสัมผัส แตะเนื้อร่างกายกัน นะครับและนำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกัน นะครับอาจจะเริ่มจากอะไรจับมือ นะครับโอบไหล่กอด เห็นไหมพอทำบ่อยๆทำบ่อยๆเป็นเรื่องปกติก็จะอาจนำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์ได้นะครับดังนั้นไม่ว่าผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับก็ต้องรู้จักป้องกันหรือระมัดระวังตัวเองนะครับ ข้อต่อไปนะครับการไปเที่ยวกลางคืนนะครับซึ่งอาจมีการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะครับก็จะทำให้เราเนี่ยขาดสติและการยับยั้งชั่งใจ นะครับช่วงนี้นะครับก็ยังมีการระบาดของโรคโควิด -19 อยู่ทำให้กิจกรรมกลางคืนเนี่ยมีน้อยนะครับแต่ นะครับ ถ้าครับมีนะครับ การระบาดของโรคน้อยลงอาจจะมีการจัดกิจกรรมกลางคืนใช่ไหมเป็นคอนเสิร์ตเป็นหมอลำเป็นงาน ประจำอำเภอประจำตำบลประจำหมู่บ้านนะครับทำให้เราได้ออกไปกลางคืนที่ไม่ได้ไปกับผู้ปกครองเนี่ยอาจจะไปกับเพื่อนไปกับคนรู้ใจนะครับ อาจจะมีการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ย อาจจะนำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์ได้นะครับ ทั้งการโดนข่มขืนการหลอกการอะไรเนี่ยดังนั้นนะครับ ไม่ว่าจะผู้หญิงผู้ชายนะลูกก็ต้อง รู้จักป้องกันและระมัดระวังตัวเองนะครับไปกับคนที่เราไว้ใจได้นะครับ ต่อไปนะครับ การไปในที่เปลี่ยวนะครับหรือสถานที่ที่รกร้างเพียงลำพังโดยไม่รู้ตัวนะครับ อาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวแหละเช่นนะ ช่วงนี้นะครับบางหมู่บ้าน นะครับหรือ บางคนไปในเมืองนะครับอาจจะไปอยู่ใน ที่ที่มันเป็นซอยเปี่ยวนะครับหรือหมู่บ้านที่เป็นถนนที่มัน เปี่ยวนะครับไม่มีคนผ่านอย่างเงี้ยเราไปเราอาจจะโดน ไปข่มขืนนะครับคนที่มันไม่หวังดีนะครับดังนั้นก็ให้เราเนี่ย ไปกับ ผู้ใหญ่ไปกับผู้ปกครองหรือไปกับเพื่อนนะครับที่ ดูแลเราได้นะครับถ้าจำเป็นนะครับถ้าไม่จำเป็นเราก็ไม่ไปในสถานที่เหล่านี้นะครับ การเล่นอินเทอร์เน็ตเกมออนไลน์ และมั่วสุมในร้านอินเทอร์เน็ตนะครับ อันนี้นำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์อย่างไรโอ้โหโซเชียลนี่ครับเริ่มจากทำไมคุยใช่ไหมครับพอคุยกันคุยไปคุยมาก็ เริ่มนัดเจอกันใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นเกมออนไลน์ ดังนั้นนะครับ ในยุคสมัยนี้ครูนะครับอยากฝากนะครับว่าให้เราเนี่ยดูแลตัวเองนะครับทำหน้าที่ของเราเนี่ยให้ดีนะครับเรียนหนังสือนะครับ เรื่องมีความรักนะครับเราก็อยู่ในขอบเขตนะครับที่ ทำให้เราเนี่ยสามารถเรียนหนังสือได้นะครับถ้าเราพลาดนะครับพลาดพลั้งไป สู่การมีเพศสัมพันธ์เนี่ยอนาคตเราอาจจะนะครับ เสียนะครับเสียหายต่อ อนาคตของเราเองนะครับ <coughs> ข้อต่อไป การดูสื่อต่างๆที่กระตุ้นความรู้สึกทางเพศนะครับเห็นไหมหลากหลายเลยไม่ว่าอยู่ในอินเทอร์เน็ต Facebook โซเชียลอะไรต่างๆนะครับถ้าเราเลือก ศึกษาในสิ่งที่ดีนะครับ มันก็จะเป็นประโยชน์กับเราแต่ถ้าเราไปดูสิ่งที่มันไม่ดีมันก็จะนำไปสู่นะครับ ความรู้สึกนะครับที่ทำให้ รู้สึกกระตุ้นทางเพศนะครับ ดูอะไรดู เว็บที่มันไม่เหมาะสมกับเราอย่างเงี้ยมันก็นำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์ได้นะครับดังนั้นเราก็ นะครับวิเคราะห์นะครับแล้วก็ หากิจกรรมนะครับกิจกรรมที่มัน คุยกับเพื่อนนะครับได้เล่นกับเพื่อนนะครับหรือไปเล่นกับพี่กับ คนในครอบครัวเรา นะครับ6นะครับการหลงเชื่อผู้ที่ไม่หวังดีเพราะความไว้ใจ เยอะแยะเลยใช่ไหมครับ จากข่าวก็ทำไมหลอกไปข่มขืน นะครับดังนั้นเราก็ ดูแลตัวเองนะครับ ไม่เชื่อคนที่ไม่รู้จัก นะครับ แล้วก็ ถ้าคนรู้จักเราก็ วิเคราะห์นะครับว่าเขาหวังดีกับเราไหมถ้าเขาไม่หวังดีเราก็ไปปรึกษาพ่อแม่ครูที่ปรึกษาหรือเพื่อนที่เราไว้ใจนะครับอย่าเก็บไว้คนเดียวนะครับถ้าเจอเรื่องที่ มันไม่ดีนะครับหรือนำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์เนี่ยเราไปปรึกษาเพื่อนได้ปรึกษาพ่อแม่นะครับไม่ต้องอายนะครับไม่ต้องเก็บไว้นะครับ สรุปความสำคัญนะครับ การมีเพศสัมพันธ์เนี่ยที่ปลอดภัยนะครับและรับผิดชอบ นะครับควรเกิดจากความรักนะครับความเข้าใจความยินยอมพร้อมใจและความพร้อมของทั้งสองฝ่าย นะครับก็คือเราโตแล้วทำงานมีการมีงานทำนะครับเรียนจบแล้วนะครับซึ่งถ้ามีเพศสัมพันธ์เนี่ยต้องคิดไตร่ตรองให้รอบคอบนะครับและมีความรับผิดชอบต่อการกระทำของตนเองนะครับเพื่อให้เกิดความปลอดภัยโดยไม่เป็นการทำร้ายนะครับตนเองและผู้อื่น นะครับไม่ทำให้เกิดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์และการตั้งครรภ์ไม่พร้อมนะครับ โดยพยายามหลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์ในวัยเรียนนะครับ เมื่อไม่พร้อมเนี่ย ที่จะมีเพศสัมพันธ์ก็ให้ปฏิเสธเลยนะครับหรือหลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่ลับตาคน2ต่อ2นะครับแต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็ให้ป้องกันนะครับ การตั้งครรภ์โดยใช้ถุงยางอนามัยอย่างถูกวิธีทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์นะครับและเชื่อว่าการพกถุงยางอนามัยเนี่ยไม่ใช่เรื่องน่าอาย นะครับการใช้ถุงยางอนามัยเนี่ยเป็นการแสดงความรับผิดชอบต่อตนเองและผู้อื่น หากไม่ใช่ถือว่าประมาทนะครับ กรณีที่ถูกข่มขืนนะครับต้องรีบไปพบแพทย์เลยนะครับเพื่อป้องกันการตั้งครรภ์ และรับการรักษาที่ถูกต้องนะครับและก็ไปแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายนั่นเองนะครับ ครับครูก็มีแบบฝึกหัดนะครับ ให้เราทำนะครับก็ทำเป็นผังความคิดนะครับลงในสมุดนะครับทำเสร็จแล้วก็บันทึกไว้นะครับเอามาไว้ตรวจหรือจะถ่ายลงในอัลบั้มหรือเอาไปโพสต์ใน เรื่อง นะครับ ในกลุ่มของเรานะครับกลุ่มสุขศึกษานะครับครูก็จะไปตรวจให้นะครับก็เป็นเรื่องพฤติกรรมเสี่ยงที่นำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์นะครับ เช่นอะไรหนึ่งไว้ใจคนง่ายใช่ไหมก็นำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์ได้ นะครับสัมผัสร่างกายกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บันทึกไปนะครับ แล้วก็ เสร็จแล้วก็ ถ่ายรูปนะครับแล้วก็เอามาส่ง นะครับส่ง จะในไลน์หรือในกลุ่มก็ได้นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับเนื้อหาดีๆนะครับจาก สถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพว.นะครับขอบคุณแอปสวยๆนะครับแอปพื้นหลังนะครับ ที่เราเรียนสบายตานะครับจากแอป Canva นะครับสำหรับวันนี้เราก็รู้แล้วว่าพฤติกรรมเสี่ยงที่นำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์นี้มีอะไรบ้างนะครับดังนั้นเราก็ควรหลีกเลี่ยงนะครับเพื่อไม่ให้เกิดขึ้นกับพวกเรานะครับสำหรับวันนี้คุณครูก็ ขอฝากไว้นะครับช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงระบาดของโรคโควิด -19 อยู่ก็ให้พวกเราเนี่ยออกไปก็ใส่แมสนะครับหมั่นล้างมือบ่อยๆดูแลสุขภาพไม่ไปในที่เสี่ยงนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ บ๊ายบาย